อืมเจ้ามาดาข่อยเห็นอย่างย่าย เจ้ามาดาข่อยเห็นอย่าง สองล่าง สี่บน สองล่างสี่บน อืม สองล่างสี่บนเลขสี่บนเด้อ เพิ่นมีอันนั้นอยู่นี่มากศูนย์หาโอ้ศูนย์หานี่ ปออยากตัดทิมอยู่ศูนย์หานี่ เก้าเจ็ดบ่แน่ อืม เก้าเจ็ดไม่แน่เก้าเจ็ดไม่แน่ ให้หนูถามเนี่ย หกหางหลายบ่แม่ หนูถามซ้ำนี่ล่ะหกหางเยอะไหม หวยซ่องบ่เห็นเอ้าเป็นอย่างคือบ่เห็น ใครยังไม่เห็นหวยปอเลยแจ้งนะ สามตัวยังบ่ได้ เอาหวยซ่องยังบ่ทันได้พากันได้บ่แม่ หนึ่งพันคน เขาคงพิมพ์ผิดมั้ง น้องปออ๋อใช่ไหมคะเออบ่เป็นหยังขอโทษปอก็ได้นะปอไม่ได้ว่าอะไร เออถ้าว่าถ้าว่าพิมพ์ผิดก็ขอโทษขึ้นมาเลยอันนี้แต่ว่าแต่ว่าถ้าพิมพ์บ่ผิดกะ กะสร้างมันเถาะนะคะ พ่อแม่บ่สั่งสอนติ นะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็อย่าไปโทษพ่อแม่เถาะ นะคะโทษที่สันดานมันเองล่ะ อืม ชุดล่างเด้อชุดล่างชุดล่างเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูอันนี้ให้ อ่ะแคปหน้าจอเอาแล้วพิมพ์ชุดบน แคปหน้าจอแล้วพิมพ์ชุดบนนะ แคปหน้าจอแล้วพิมพ์ชุดบน ล่างซื้อบนล่าง ชุดล่างซื้อบนล่าง ซื้อบนล่างเหมือนเดิมแหละมันเป็นชุดมันเป็นชื่อชุดของมันเฉยๆนะคะฟังปอให้ดีนะ ซื้อบนล่างเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือหวยซองของเรา บางคนก็เพิ่งมาติดตาม เอ่อผู้ใดที่บ่ทันได้เพิ่มไลน์เด้อค่ะยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนไลน์ ให้แอดไลน์ไปเลยที่ปอปักหมุดนะคะ ให้แอดไลน์ที่ปอปักหมุดด่วนเลยนี่ชุดบนเด้อซื้อบนล่างนะคะอันนี้มันชื่อชุดของมันเฉยๆ อืม นะคะอันนี้ชุดบนนะแคปหน้าจอเอา ชอบสองตัว อืม ใช่ไหมคะนี่สามตัวแม่ แคปหน้าจอเอาเด้อ อันนี้สามตัว นี่สามตัวไม่ต้องตัดนะคะสามตัวไม่ต้องตัดเด้อ นี่คือชุดสามตัวรัฐบาล ชอบไหม ถูกใจถูกใจซื้อได้เลยนะคะ ใครยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนเด้อพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวหนูส่งให้แต่เช้าเด้อ นะคะ เดี๋ยวหนูส่งให้แต่เช้า อืม เดี๋ยวหนูส่งให้แต่เช้าเด้อ
อาจารย์ได้เลขเจ็ดหนึ่งมาจากไหนพี่สาวจ๋าดูนะ อาจารย์ได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งลอตเตอรี่นะอ่าเขาเรียกว่าสองชุดเนาะสองชุดชุดละสองใบ ได้หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งสลับไปสลับมาคุณฟังนะเลขตัวนี้นะเลขเจ็ดหนึ่งเม็ดนี้ เป็นเลขมงคลนะเป็นเลข รถแห่ขบวนแห่หลวงพ่อโต จังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อนั่งรถคันนี้ทะเบียน หนึ่งเจ็ดนะคุณฟังอาจารย์นะทะเบียนหนึ่งเจ็ด นี่คือรถแห่ องค์หลวงพ่อโตจังหวัดสมุทรปราการ ปีที่แล้วคุณฟังอาจารย์ดีๆออกสามตัวตรงๆเลย ที่รถแห่องค์หลวงพ่อ หลวงพ่อโตจังหวัดสมุทรปราการ ข้างหน้ามันหนึ่งเจ็ดพี่น้องจ๋า แต่เลขอาจารย์มันยืนที่เจ็ดก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเราก็สลับกลับไปกลับมาหนึ่งเจ็ดอาจารย์ก็ได้มาสองชุด ภาวนาให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง อันนี้คือเม็ดแรกเลยเด้อันนี้คือเม็ดแรกนะ นี่คือเม็ดแรกต่อไปพี่น้องจ๋าดูเม็ดต่อมา ที่นี่ดังมาก บอกคำเดียวคือดัง ถ้าคุณมีที่ฟาดที่จัดคุณจัด แต่ที่นี้ลอตเตอรี่นี่ใบเท่าไหร่ไม่รู้แพงมาก ที่นี่ค่อนข้างแพงคือใบเนี้ยห้าหก อาจารย์ได้ห้าหกนี้มาสองใบ นี่คุณดูนะซื้อก่อนเพื่อนเลยได้ห้าหกนี่มาสองใบนี่คือชุดลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะประจำงวดวันที่สิบหกตุลา นี่คุณดูเลยนะ หาไม่มีคุณไปหาเถอะจังหวัดสมุทรปราการยากมากแล้วก็แพง แพงมากเลขตัวนี้ ไม่มีมันทำไมถึงแพง อ่ะพี่สาวจ๋าฟังนะมันทำไมถึงแพงคุณดู คุณดูเลยพี่สาวจ๋า ห้าหกกับเจ็ดหนึ่งคุณจำไว้ดีๆนะพรุ่งนี้ถ้าออกปังปุริเย่เลยเอาดูนะ นี่ นี่องค์หลวงพ่อโตอาจารย์นะปีนี้คือการรับบัวงานยนต์บัว องค์หลวงพ่อโตเนี่ยได้นั่งรถทะเบียนคันนี้นะทะเบียนคันนี้ปีที่แล้วออกสามตัวตรงๆ พี่สาวให้ดูสามตัวด้วยนะให้ดูสามตัวด้วยแล้วคุณ capture เอาไว้นะ เขาได้ถ่ายใต้ท้องมาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยองค์หลวงพ่อนั่งอยู่ข้างบนดูอาจารย์จะซูมให้ใกล้ๆแล้วก็เห็นแล้วก็เอาไปฟาด เอาไปฟาดพี่น้องเอ้ย ทะเบียนอะไรคะอาจารย์ หนึ่งเจ็ดห้าหก ดูนะหนึ่งเจ็ดห้าหกให้ชัดเจนและแคปเอาเลยนะ เจ็ดห้าหกปีที่แล้วออกเรียงสามตัวนี้เลย นี่เรียงแบบนี้เลยสามตัวนี้เลย แคปพี่น้องจ๋าแคปเอาไว้ไอ้สามตัวเนี่ย ถ้าออกมาพี่สาวร้องเลยนะ เนี่ยอาจารย์บอกว่าไอ้สองเม็ดเนี้ยมันเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะไอ้เลขสองตัวนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้ ช่วงนี้เพจอาจารย์มันโดนใบแดงนะคนดูจะอาจจะน้อยพี่สาวจะอาจจะน้อยเพราะว่าเพจมันโดนใบแดงอ่ะแคปนะพี่สาวแคปเอาไว้ เนี่ยองค์หลวงพ่อก็นั่งอยู่เนี่ย เนี่ยนั่งนั่งอยู่ในขบวนรถแห่คันนี้เลยคันนี้เลยนะภาวนาสาธุให้แตกสามตัวตรงภาวนาให้มาตัวเม็ดเน้นๆหนักๆถ้าจวดได้จวดหนักๆนะถ้าจัดได้จัดหนักๆนี่นี่สองเม็ดนี้นะ เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเม็ดเนี่ยดังมากเลย เม็ดนี้ดังมากอ่ะต่อไปพี่น้องจ๋าเหลืออีกสองเม็ด จัดเลยมันมีแค่นี้ ตัวเน้นมีแค่นี้นะน้อยมากเด้ เราอาจารย์ไม่ได้ปล่อยเยอะเด้แต่ว่าอาจารย์จะให้ดูชุดเต็ม หนึ่งสอง ทุบทีบไม่ไงไม่ไงเลขเจ็ดนะมืออื่นขอยสิวิ่งเจ้านะเจ้าจะเฝ้าไปไสจะเฝ้าเมาเหล่าเด้อไม่ไงเด้อมืออื่นเจ้าแลนแต้งแรงไปโลดมืออื่นไปจอบอยู่ข้างหลังเลยแลนเข้าไปในตะแกรงอันแรกๆไปเลยเด้อ นะผู้ใด ห้า นี่คือเลขตัวเก่าเด้พี่น้องจ๋ามันจะหวนคืนมาไหม เจ็ดห้า อันนี้คือเจ็ดห้างวดก่อนนู้นเราเข้าตรงๆคือเจ็ดห้า ห้าร้อยท่านนะต่อไปอีกสักเม็ดหนึ่ง กลัวน้อยใจเนาะเลขหนึ่งเนี่ย ถ้ามาดิยุ่งเหมือนกันเด้ มันมันจะเกี่ยวกับอยู่ในทะเบียนรถหลวงพ่อด้วยเด้นี่อันนี้ก็เกี่ยวกันนะเจ็ดกับห้าก็มี มีเนาะเจ็ดห้าอ่ามันมีอยู่ในทะเบียนรถหลวงพ่อเลยนะเจ็ดห้าเนี่ย ทะเบียนรถหลวงพ่อนี้เอ่อมันอยู่ในในในรวมเดียวกัน นะอยู่ในทะเบียนเหมือนกัน ในทะเบียนรถหลวงพ่อน่ะทะเบียนรถแห่หลวงพ่อ เลขอะไรดีหนึ่ง ห้า อ่ะคุณดูนะหนึ่งห้า ฟังนะสามเม็ดนี้เป็นเม็ดเน้นหนักๆเจาะหนักๆอาจารย์คัดมาให้แล้วนะส่วนชุดเต็มดูอาจารย์จะให้พี่สาวดูชุดเต็มนะรัฐบาลไทยงวดนี้เป็นชุดเต็มของเพจอาจารย์กอพี่สาวก็รอแคปเลย รอแคปเลยจ้ะอ่ะดูนะคุณแคปเอาเลย คนไหนอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์นะ อาจารย์ปล่อยเลยรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด่นเจ็ดวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ตัววงกลมๆคือตัวเน้นๆหนักๆคุณเน้นหนักได้เลยแล้วคุณแคปเอาไปสามตัวตรงอยู่ข้างล่าง พี่สาวจ๋าสามตัวตรงอยู่ข้างล่าง แคปเอา